ทดสอบนะครับ ที เอฟ หนึ่งสองศูนย์ ดี ไอ เป็นระบบมือหมุนหน้าตัว Y นะครับ พร้อมใช้งานไม่พร้อมซ่อม การันตีจากร้านเรา หกสิบ วันเต็ม เริ่ม ปั๊มหัวฉีด fitting นะครับ ภายในเช็คเรียบร้อย ของเหลวเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ซื้อจากเราไม่ต้องเสียวนะฮะ พร้อมใช้งานไม่พร้อมซ่อมครับ ครับ ครับดูรอบอัดนะครับ สนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด ครับ